ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวไปซะแล้วเรื่องของภัยออนไลน์เนี่ยแหละค่ะล่าสุดตำรวจไซเบอร์ก็ไปรวบตัวเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแหละค่ะที่หลอกเหยื่อให้ลงทุนสูญเงินไปกว่าล้านบาทโดยตำรวจกองกำกับการ 3 กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 4 หรือว่าสอท.4 ก็ไปจับชายอายุ 30 ปีค่ะเขาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดเชียงใหม่ไปจับได้ที่บ้านพักในจังหวัดสุรินทร์นะคะหลังจากมีพฤติการแอบอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งหนึ่งโทรศัพท์ไปหลอกเหยื่อค่ะว่ามีคนแอบนำบัตรเครดิตไปเปิดใช้ทำให้เป็นหนี้บัตรเครดิตแม่มีการแนะนำให้เหยื่อเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจด้วยนะแต่ว่าเป็นตำรวจปลอมค่ะจากนั้นชายที่อ้างตัวเป็นตำรวจก็หลอกผู้เสียหายบอกว่าเนี่ยผู้เสียหายทำผิดนะเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินให้โอนเงินมาตรวจสอบซึ่งเหยื่อก็ตกใจหลงเชื่อโอนเงินไปให้ทั้งสิ้น
ครับ
1,608,000 บาทจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้ได้เลยค่ะรู้ตัวเมื่อสายไปแล้วนะคะโดยผู้ต้องหารายนี้ก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงตำรวจก็เลยนำตัวไปดำเนินคดีนะคะและวันนี้มีรายงานว่าช่วงเวลาประมาณสัก 10 โมงครึ่งตำรวจแล้วก็คุณต๋องสิทธิ์ฉ่อยเนี่ยจะมีการแถลงข่าวเรื่องเตือนภัยออนไลน์เนี่ยแหละค่ะหลังจากที่คุณต๋องสิทธิ์ฉ่อยเนี่ยถูกแก๊งมิจฉาชีพหลอกเงินไปกว่า
ครับ
3 ล้านบาทนะคะ
อืม